แยกปทุมวันค่ะเพื่อนๆ เพราะเนาะ อันนี้ก็เป็นมาบุญครองนะคะ น้องหมาน่ารัก เอ็ม บี เค Center นะคะ หรือมาบุญครองเก่า แดดดีจริงๆวันนี้ เราเดินอยู่ใต้รางรถไฟฟ้าเลยเนาะ เสียงคึดๆเลยอะ่ะ ที่นี่น่าเที่ยวมากเลยค่ะ ลมโชย ถึงแม้แดดจะแรง ทางเข้า เอ็ม บี เค Center นะคะ เข้าได้หลายทาง ก็จะมีการมาเล่นดนตรีกันนะคะ เหมือนกับเปิดหมวกเนาะ เราถูกใจเราก็ให้รางวัลน้องๆไป อันนี้นะ เครนกำลังก่อสร้างอยู่ หวาดเสียวเลยอ่ะเดี๋ยวนี้ <laughs> หลังจากแผ่นดินไหวไปเนาะ ถ่ายให้เพื่อนดูเป็นวงกลมเลย อันนี้มาจากหน้า เอ็ม บี เค ทางฝั่ง จุฬานะคะ ต่างชาติยืนถ่ายรูปอยู่ บรรยากาศนะคะ แยกปทุมวัน พื้นนี่จะเป็นเหมือนกับใบบัวนะคะ ดอกบัว ทางรถไฟ
เสียดายมากกูอยากไปโรงงาน
เดินชิลๆอยู่แถวนี้เลยค่ะ ร้อนดี ก็ไม่ได้ร้อนมากนะคะ แดดแรงแต่ว่า ลมโชยค่ะ เรามาดูตรงนี้นิดนึง ใครรู้บ้างอะว่าเขาจะสร้างเป็นห้างอะไร เนาะ เดี๋ยวคงได้มาเที่ยวกัน ตึกสยามสเคปนะคะ เราเดินวนเป็นวงกลมเลย ตรงนี้นะคะ จะเป็นสุขุมวิทค่ะ ถนนด้านล่างจะเป็นสุขุมวิทแล้ว รถติดไฟแดงกันอยู่นะคะ ตรงนี้ซับซ้อนเลย รางรถไฟฟ้า รถหลุดไฟแดงแล้วค่ะ บรรยากาศกรุงเทพนะคะ ฝั่งนู้นยังติดกันอยู่ อาคารนะคะ สยามพิวัตร บรรยากาศที่รถติดนะ เริ่มทยอยไปแล้ว ฝั่งขาเข้าโอเคค่ะ ฝั่งขาออกยังติดกันอยู่ ปอเจ็ดเก้าให้รถแดงห้าสี่ไปก่อนนะคะ แน่บรรยากาศในกรุงเทพมหานครแยกปทุมวัน หอศิลปะวัฒนธรรม อันนี้เรามาดูในวงกลมๆกันหน่อยนะคะ ไอ้นี่เขียนว่าอะไรอ่ะ แลนด์มาร์กนะคะ ขบวนนี้เข้าสนามกีฬา ข้างล่างนะคะ บรรยากาศ หลายๆแยกเลย ข้างบนก็เป็นรถไฟฟ้า ไม่ไหวแล้วค่ะ เราต้องเข้าใต้ใบบัวแล้วฮะ นี่คือศิลปะนะคะเนี่ย อันนี้ประมาณว่า เรายืนอยู่บนหนองบัวนะคะ เพราะเป็นแยกปทุมวัน ประวัติว่ามาอย่างนั้น อันนี้เป็นใบบัวนะคะ ดอกบัวที่เหนือน้ำ เดี๋ยวเรารอดูรถไฟกัน สยามดิสคัฟเวอรี่นะคะ ขบวนนี้วิ่งเข้าสถานีสยามค่ะ มีเสน่ห์มากเลยนะคะ แลนด์มาร์คเมืองไทยที่สยาม สี่แยกปทุมวัน เพื่อนๆมาเที่ยวกันนะคะ